สวัสดีครับผมดีมนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกม RoV นั่นเองนะครับผมใช่แล้ววันนี้เราจะมาเล่นโหมดฟุตบอลนั่นเองนะครับผมเห็นมันเป็นโหมดใหม่นะครับแบบสามคูณสามเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยตัวจริงปะเนี่ยเฮ้ยเฌอปรางเฮ้ยพี่พี่เชอโอ๊ยจะจะเอาไงดีว่าปฏิเสธหรือเอ้ย ตก ตกลงก็ได้เอาเรื่องว่ะจะเล่นกับพี่เชอโอ้โห วันนี้ไหนๆก็อัดคลิปแล้วเอ้ยใครโทรมาเนี่ย ฮะ รับหน่อยดีกว่า
สวัสดีค่ะ
เอาพี่เชอสวัสดีครับพี่
ฮัลโหลได้ยินกันไหมเอ่ย
เฮ้ยพี่เชอเหรอพี่
ค่ะ
ผมเพิ่งรู้ว่าพี่เล่นเกมนี้ด้วยนะเนี่ย
อันเนี้ยได้จับเกมครั้งแรกในรอบ ในรอบในรอบหกเดือนมั้ง
อ๋อโอเคพี่ ไอ้ยานาตายา
อืม เดี๋ยวเราจะให้สิกเล่นเกมแทนนะคะสิกสิกมาเล่นได้
เชื่อป่ะพี่ผมนี่คามีเลยนะ
เอ่อโอเคค่ะ
ผมอัดคลิปอยู่นะเนี่ยพี่
ไว้
<laughs> พี่รู้สึกไงบ้างเนี่ยพี่
เป็นครั้งแรกที่ได้ลองการถ่ายทำ
อ๋อครับ
ที่จริงเรียกว่าเล่นเกมก็เป็นงานอดิเรกอย่างหนึ่งได้นะคะเพราะมันฝึกภาษาทำนู่นทำนี่ให้เราอะไรเงี้ย
ก็จริงนะพี่บางอย่างที่ผมไม่รู้คำในภาษานั้นผมก็ไปดูใน Google Translate ก็มาแปลผมก็ค่อยๆรู้ทีละคำทีละคำไปก็โอเคดีพี่
ค่ะ
รอบนี้พี่จริงจังป่ะเนี่ย
จริงจัง
ชิปหายแล้วกู
หวังว่าวันนี้เน็ตจะไม่เป็นอะไรนะคะ
สาธุขอให้เป็น
ไว้
<laughs> โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นโอ้โหเฮ้ยแล้วผมอ่อนให้ผมหน่อยพี่ผมยิ่งกากๆอยู่พี่พี่ผมไม่ได้เล่นนาน มารอบนี้เอาใหม่พี่มา บวกได้นะพี่ ผมเมื่อกี้ผมอ่อนให้พี่เฉยๆอะประเด็น เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดิพี่แป๊บนึงดิโอ้โหพี่นี่ก็รีบเกิน มาดิพี่อืมอ้าวพี่ไม่มาไงเนี่ยผมมาพี่โอ้พี่พี่ขอโทษพี่ขอโทษจะเอาก็ได้นะพี่มาดิพี่ก็มาดิพี่มาดิพี่เอาไงพี่ มาดิพี่เออมาดิพี่อย่าหนีดิพี่โหแน่จริงพี่อย่าหนีดิโถพี่ไม่ใจเลยอะเอ้ยเฮ้ยผมจะตายพี่พี่เอ้ยพี่เรียบร้อย
โอ้ ไม่รู้จะทำไงเลยอ่ะ
ก็ผมโหดอะพี่ ร้องอะไรเนี่ยพี่ป้อมจะแตกแล้วเนี่ยพี่ เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงเรียบร้อย ไม่ทันนะพี่พี่มาไม่ทันอะ
ได้เวลาแก้แค้น
เฮ้ยพี่คุยคุยกันได้ นะใจเย็นนะพี่
ค่ะ ค้างไหมเนี่ย ค้าง
ค้างเลยเหรอพี่เนี่ยพี่เนี่ยอันตีใส่ผมมันเนี่ยโอ้โหพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ ใจเย็นพี่เอาอะไรก็ได้นะพี่มาชึบโอ้พี่โอ้โหพี่ออกเลยมันเนี่ยโอ้โหตายเลยอะไรเนี่ยพี่ออกเลยเนี่ย โอ้โห
ฮิฮิ
มารอบนี้ผมเอาจริงแล้วมาพี่มา ชึบชึบ มาพี่มาผมใช้อันตีแล้วมา ป้าบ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 เฮ้ยยังไงยังไงยังไงเออเออเออชึบ ชึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาชิบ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 ยังไงดูดเลือดได้ดูดเลือดได้ skill สองเรียบร้อย yes
อื
รอบนี้ให้ผมชนะนะพี่นะ
ทำไมมันค้างอ่ะ
น่าจะเป็นที่เน็ตพี่แหละผมว่า ลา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  ตีป้อมดีไหมนะ อืม ลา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 ไม่เอาดีกว่าอ่ะเล่นเกมยาวๆก็ได้ผมอ่อนให้พี่ก็ได้อ่ะเคลียร์นะพี่
ค่ะ
อืมพี่ผมยังไม่รู้ตัวเองไงว่าอนาคตจะเป็นอะไร บางทีก็อยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่ ก็ตอนนี้ก็ยังนึกไม่ได้ว่าจะเป็นอะไรสักทีพี่พอแนะนำผมได้ไหมพี่
คือขึ้นอยู่กับน้องเองด้วยนะว่าว่าจริงๆแล้วเวลาน้องอยากทำอะไรเนี่ยน้องเป็นคนเลือกนะทุกอย่างในชีวิตที่หนูเลือกที่จะทำเป็นเป็นตัวหนูเองที่จะเลือกเชอเนี่ย เชอเลือกที่จะทำ พี เอ็น เค เชอเลือกที่จะทำที่จะทำงานและเรียนไปด้วยซึ่งบางคนก็เลือกที่จะเรียนอย่างเดียวหรือทำงานอย่างเดียวก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ดันเป็นพวกบ้านิดนึง
แล้วทำเยอะๆไปนี่มันไม่หนักเหรอพี่
โรคจิตค่ะเชอเป็นโรคจิตพวกบ้านิดนึงว่าเป็นพวกทำอะไรเยอะๆแล้วสนุก นั่นแหละ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาจะบวกเลยเหรอพี่ก็ได้ครับพี่ชึบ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  ชึบเฮ้ยไม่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 พี่ไม่ไม่ไม่ บวกพี่บวกเออ
เครื่องค้าง
<laughs> เนี่ยเนี่ยพี่อ้างแล้วเนี่ยพี่
ไว้
อืม ลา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  คลิปก็กำลังจะหมด อืมผมจบเกมแล้วละกันนะพี่นะ อืม ไม่พูดเยอะเจ็บคอพี่ ตานี้ก็ชิวๆไปอ่ะพี่นะ อืม จบจบจบเรียบร้อยพี่
ค้าง
ไม่ค้างแล้วพี่เนี่ยเรียบร้อยแล้วพี่ ไม่เป็นไรพี่เอาใหม่ได้พี่นะโอเคนะไม่เป็นไรนะพี่
ไม่น่าเป็นไรหรอก
สวยพี่สวยเยี่ยมเลยพี่ อีกสักตาไปพี่นะตาสุดท้าย
ค่ะ
อืม มาพี่มาตานี้ผมเล่น carry แล้วกัน น่าจะโอเคอยู่นะ เอ้าพี่เล่นตัวนี้เป็นด้วยเหรอ
พอได้นะ
งอไม่ธรรมดาอ่ะพี่ ลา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  อืมพี่ความสุขในนิยามของพี่คืออะไรอ่ะ
ความสุขเอ้ยไม่ใช่สนุกความสุขของในนิยามของเชอคืออะไร ความสุขในนิยามของเชอเหรอคะมีหลายแบบความสุขแบบไหนล่ะ
อืมน่าจะทำงานนะพี่
ความสุขที่ได้ทำงานเชอมีอ่ะความสุขที่ได้เรียนใช่ happy มีความสุขได้ทำให้ทุกคนภูมิใจได้ทำนู่นทำนี่อันนั้นนะเชอโอเคมาก แล้วก็บางทีมีความสุขจากการอยู่เฉยๆก็มีความสุขจากการไปวัด
อืมก็น่าสนเหมือนกันนะพี่อืมเดี๋ยวลองทำบ้างดีกว่า เออพี่แล้ว อยากขยันแบบพี่อะทำไงบ้างอะ
ทำยังไงให้ขยันเหรอไม่รู้เหมือนกันนะ
อ้าว
อาจจะเป็นพวกกดดันตัวเองเชอไม่ได้ ขยันเชอแค่ ชอบรับผิดชอบในงานตัวเองสูงเกินไป
ปั๊บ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  ยังไงยังไง ยังไงยังไงอึ๊บ <laughs> เรียบร้อยผมไม่ได้กดสมัยทีพี่จริงๆนะเนี่ย
โอ้ย
เออพี่พูดต่อดิพี่เชียวไม่จบเลยพี่เมื่อกี้
คือแบบถ้าฉันรับงานไปแล้วฉันต้องทำให้มันดีที่สุดถ้าฉัน ลงเรียนวิชานี้แล้วฉันต้องเรียนให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นพวกความรับผิดชอบสูงเกินไป ก็ห่วง
ผมจะเป็นแบบพี่ให้ได้คอยดูผมนะ
ค่ะ
ค่ะค่ะเออ เออพี่แล้วใครโซนสุดในวงอะพี่
ใครซนสุดในวงเหรอคะไม่รู้เหมือนกันก็ซนเท่าๆกันนะคะ
อืมพี่พอให้กำลังใจคนดูผมได้ไหมพี่แบบเรื่องการเรียนอะไรเงี้ยพี่
ทุกคนคะการเรียนสำคัญนะคะ
มีไหมพี่มีไหมพี่
แต่ฉันซื่อๆนะคะทุกคนทุกคนมีข้อดีของตัวเองอยู่แล้วแค่หาไม่เจอแล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดและอยู่ในขอบเขตที่ เป็นการช่วยเหลือคนอื่นได้ก็จะยิ่งดีค่ะ โอ้ย ขังจังเลย
เนี่ยพี่ก็อ้างไปเรื่อยเลยพี่ เออพี่พี่เล่นเกมนี้ล่าสุดเมื่อไหร่เนี่ย
จับเกมในรอบหกเดือน ไม่ได้เล่นเลยเนี่ย
อย่างจบอะพี่แล้วเกมอื่นอะพี่
Stardew ก็อยากเล่นแต่ไม่มีเวลาเล่น <laughs> เธอก็อยากเล่นเธออยากเล่นหมดทุกอย่างแต่เธอไม่มีเวลาจะเล่นเฉยๆ
เกมอื่นอะพี่
Overwatch มีนะคะ
เล่นมาพี่ผมจะได้ซื้อ
คือเธอไม่ได้เล่นเธอแค่ มีอยู่ตอนนี้
อ๋อโอเคพี่แล้วพี่ชอบเล่นแนวอะไรอะ
เธอชอบเล่นแนว อาร์ พี จี ค่ะ เจ อาร์ พี จี
แล้วเกมบอลอะพี่เล่นปะ
ฟีฟ่ามีอยู่นะแต่เธอเล่นไม่เป็นอะ
เอ้าโอ้โหฉวยโอกาสเลยอะพี่อะโอ้โห ตัวที่พี่เล่นอยู่นี่ยากปะ
ยากอยู่มั้งคะมั้งนะไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่คน โอ้ย
<laughs> เอาคืนบ้างพี่เออพี่พี่ลอง cast เกมดิน่าจะโอเคนะ
cast เกมเลยเหรอ ไม่มีความสามารถขนาดนั้น
ลองดูพี่ไม่ลองไม่รู้นะ
cast เกมไม่เป็นไม่เคยลองเลยค่ะ
อืมงั้นเคพี่
ค่ะ
อืมแล้วปีนี้พี่อยากทำอะไรเป็นพิเศษอะ
ปีนี้อยากทำอะไรเป็นพิเศษก็ยังไม่รู้เลยค่ะยังไม่ได้ plan อะไรตอนนี้คือแบบ plan แบบ อาทิตย์ต่ออาทิตย์แล้วอะ แทบจะ plan อะไรยาวๆไม่ค่อยได้นะคะ
พี่ชอบเล่นเกมแนวนี้เหรอพี่
เธอเป็นพวกชอบชอบเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืมรอบนี้ป้อมพี่จะแตกกันนะ อืมป้าบเรียบร้อยพี่ปุ๊บ ยังไงพี่ ยังไง <laughs> ยังไงพี่ถอยก่อนก็ได้นะเอาพี่ไม่ถอยใช่ไหม ไม่ถอยก็จัดให้นะพี่เออเออเออพี่พี่โทษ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  เดี๋ยวเดี๋ยว skill หนึ่งรอบ skill หนึ่งผมมาก่อนป้าบเอาไม่โดนพี่เอาเลือดอีกชิปกายแล้ว no โอ งานอดิเรกพี่ทำอะไรอ่ะ
แต่งานอดิเรกเธอคอสเพลย์เมื่อก่อนนะตอนนี้อยากทำแต่มันไม่มีเวลาทำจริง
อืมพี่ผมก็เข้าใจแหละ
ๆอย่ากระตุกสิโธอ่ะมาแล้วกลับมาแล้ว
อ้าวผมไม่เห็นพี่อ่ะ
เน็ตมันไม่เสถียรเท่าไหร่
ตีป้อมยาวไป ดาดาดา ดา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 เอ้าคลิปเออสวยคลิป
มาแล้วกลับมาแล้ว
โอเคเอ้า บวกสิครับรออะไรป้าบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่โอ้รอดไป เลือด เรียบร้อย เกือบตาย โอเค ฆ่าคีบโง่ก่อน อืมไปไหนดีกู อ่ะอยู่ตรงนี้แล้วกันชบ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 มาแล้วเขามาแล้ว ชบชบอย่าพึ่งพี่ใจเย็นใจเย็น เออ ไม่พี่เออ
เฮ้
<laughs> พี่ผมอยากทำอะไรบางอย่างแล้วแบบเก่งเลยอ่ะ มันจะมีวิธีไหมพี่ หรือซ้อมอะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่
อะไรก็ตามที่เราทำมันบ่อยๆอ่ะหรือเราก็จะเก่งกับมันไปเองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆชำนาญกับมันไปเองเพราะฉะนั้นทุกเรื่องเลยกับทุกๆเรื่องทุกคนถ้าอยาก เก่งขึ้นอยากทำอะไรได้ดีขึ้นในสิ่งสิ่งนั้นทำมันบ่อยๆใช้มันบ่อยๆค่ะ
โอเคพี่อึ๊บอึ๊บขอบคุณมากพี่โอเคพี่ขอบคุณด้วยที่ผมที่ที่ที่ค่าพี่อ่ะโอเคนะ
อืม
แต่ไงก็ขอบคุณพี่มากๆนะพี่ที่ให้คำปรึกษาผมไม่ได้พี่นี่ก็ผมคงคิดมากอ่ะ
ค่ะ
พี่สูงเท่าไหร่อ่ะ
เชอสูงแค่ร้อยหกสิบมั้งคะน่าจะนะ
อืมเท่าไหร่ผมจริงด้วย <laughs> เราเล่นพี่เราเล่น
ค่ะ
ผมจบเกมเลยแล้วกันนะพี่ไม่พูดเยอะเจ็บคออะ
อย่ากระตุกสิโธ
เรียบร้อย เออพี่พี่ชอบเลขอะไรอ่ะ
เธอชอบเลขสามกับห้า เธอชอบเลขห้าความจริงแล้วเธอชอบเลขห้า
อ๋อโอเคพี่งั้นโอเคผมพักไว้ก่อนแล้วกันโอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe กันด้วยครับผมเพื่อว่าคลิปใหม่ของผมแล้วก็อยากให้ผมเล่นกับใครก็คอมเมนต์กันได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผมพี่เชยบอกลาหน่อยพี่
บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ